ทุกสิ้นปีสรุปบัญชีหัวใจ หนึ่งปีผ่านไปมี
อนุญาตอวยพรให้กับทุกท่านในวันนี้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างมีความสุขค่ะ ลมหนาว พัดมาอีกคราวส่งท้ายปีเก่าส่งข่าวหัวใจ สวัสดีปีใหม่ ส่งให้ส่งใจถึงกัน ส่งสองต่อสอง ช่วยกันมัน ซ่อมใจ กัน สร้างฝันรอวันต่อไป อ้าวท่อนไหนจำได้ช่วยกันดังๆจ้า ลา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  ลา ลาลาลา ลา ลาลาลา ทุกสิ้นปีสรุปบัญชีหัวใจ หนึ่งปีผ่านไปมีสิ่งใดที่พบพอได้พบสิ่งดีๆกี่ครั้งไม่ต้องผิดหวังกี่คราวเล่าหนอ ถือโอกาสทำความสะอาดใจรอสอขอสอกับตัวเองก่อนใคร เราปีใหม่ในใจใจเฝ้าฝันเดินผ่านคืนวันให้สุขพ่อได้ยิ้มได้ ถึงบ่อดร่ำรวยมากล้นก็อยากขัดสน จำรักใหม่ โอ้แต่สิ่งที่ดีๆในปีใหม่ให้ทุกดวงใจได้รับไทยเพียงพอ ลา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  ลาลาลา ลาลา ลา ลา สอสอที่หอหัวใจส่งความสุขให้แด่ทุกใจที่รอ สอสอที่หอด้วยรักส่งความเข้มแข็งแด่ทุกใจที่ท้อ ที่มีรักที่มีแรงพออยู่เพื่อไปต่อเมื่อพศเปลี่ยนไป ปีใหม่ให้เป็นปีของเราต้องหาหนักเบาให้มีแรงรักได้ สำหรับเราที่ใจเฝ้ารอส่งสอพอสอบ่ใส่ซองยังไว้ ขอเพียงแต่มีฮักมันในใจ เปิดหน้ายิ้มให้ก็สุขหัวใจตลอด ขอเพียงแต่มีฮักมันในใจเปิดหน้ายิ้มให้ก็สุขหัวใจตลอดปี ลา ลา ลาลาลา ลา ลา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  ลาลาลาเอาอีกรอบนึงแล้ว ลา ลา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  ลา ลาลาลา ลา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  ลา ลาลา ตอนนี้เรามาร่วมกันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันนะคะทีมงานเราพร้อมไหมเอ่ยทุกคนพร้อมไหม แล้วตอนนี้กี่นาทีแล้วเดี๋ยวนะ ฮะ ห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้ว พี่เจี๊ยบ มา เตรียมตัวนะทุกคนเตรียมตัวนะคะ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องทุกคนนะคะต้อนรับสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะอะไรที่เราไม่อยากจดจำเนาะขอให้ทิ้งไปนะคะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆกับสิ่งที่ตั้งใจใหม่ๆไว้นะคะแล้วก็สำเร็จตลอดไป
เจ๊สวย เจ๊สวยเออสวย เออเออ